การซ่อมคานแตกร้าวคานระเบิด เหล็กเป็นสนิมนะครับ เข้าดำเนินการซ่อมโดยบริษัท All Engineering Service นะครับ อันนี้เราทำการค้ำยันเสร็จแล้วเราก็ทำการสกัดคอนกรีตที่แตกร้าวเหล็กผุเป็นสนิมนะครับ การค้ำยันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ เราต้องค้ำยันให้แข็งแรงและเพียงพอนะครับ เพื่อเวลาเราสกัดเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายต่อโครงสร้างและผู้ซ่อมแซมหรือผู้อยู่อาศัยบ้านนะครับ อันนี้เราทำการเชื่อมเหล็กใหม่นะครับ เหล็กเดิมที่ผุเป็นสนิมเนี่ยเราจะตัดออกนะครับ แล้วเราจะเสริมเหล็กใหม่ ส่วนเหล็กไหนที่หน้าตัดไม่สูญเสียเกิน 10% ของหน้าตัดเดิมเนี่ย เราจะทำการขัดสนิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทาน้ำยาหยุดยั้งสนิม หลังจากนั้น เมื่อเสริมเหล็กเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเข้าแบบนะครับ แล้วก็ผสมปูนซ่อมโครงสร้างด้วยสูตรของทางบริษัทนะครับ ก็จะเป็นปูนนอนชิงนะครับ ผสมปูนแดงหรือปูนโครงสร้างนะครับ แล้วก็ผสมหินเกล็ดหรือทรายเล็กน้อยนะครับ การเทคอนกรีตเนี่ยเราก็ต้องผสมน้ำยาประสานปูนเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปูนใหม่กับปูนเก่าเนี่ยมันจะไม่เชื่อมติดกัน ทำการเทคานเนี่ยจะซ่อมยากกว่าเสานะครับ เทคานเนี่ยเราต้องค่อยๆหยอดไปทีละนิดนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านข้างด้านบนสุดเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการใช้ปูนฉาบซ่อมโครงสร้างทำการฉาบแทนนะครับ อันนี้ภาพเลยมี protection มีการค้ำยันให้แข็งแรงและเพียงพอนะครับ การค้ำยันนี้ก็เนื่องจากเรามีการผสมปูนนอนชิงนะครับ ก็จะทำให้คอนกรีตเนี่ยได้กำลังที่เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ประมาณ 7-10 วันนะครับ เราก็สามารถจะถอดแบบถอดค้ำยัน และส่งงานได้เลยนะครับ การซ่อมนี้ถ้าซ่อมแบบถูกวิธีถูกหลักวิศวกรรมนะครับ จะไม่เกิดปัญหาในอนาคต ปัญหาของหลังนี้ก็คือเกิดจากระบบห้องน้ำกันซึมเนี่ยมีการเสื่อมสภาพนะครับ มีการรั่วซึมลงมานะครับ แล้วก็ทำให้เหล็กเสริมของคานและพื้นเนี่ยผุกร่อนเป็นสนิม อีกอย่างหนึ่งก็คือระยะหุ้มของคอนกรีตเนี่ยหุ้มไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เหล็กเนี่ยขยายตัวเป็นสนิมแล้วก็ดันให้แตกออกมาได้ สนใจงานบริการซ่อมแซมโครงสร้างซ่อมแซมคานแบบถูกวิธีนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ